พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยม พิมพ์มาตรฐานพิมพ์ชะลูดใหญ่ วันนี้เล็กมากมีสถานีพระเครื่องก็นำผู้ชมทุกท่านพบกับพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยม พิมพ์ชะลูดใหญ่แบบไม่ลงรัก เรามาส่องกล้องไปพร้อมๆกันเลยนะครับ กับท่านผู้ชม วันนี้ผมได้นำกล้อง สิบ เอ็กซ์ ส่องเนื้อพระให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ว่าพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยม เนื้อแท้ๆเป็นอย่างไร พระมีอายุร้อยกว่าปีแล้ว เนื้อหามวลสารมีความเก่าขนาดไหน ลองส่องไปพร้อมๆกันนะครับ ด้วยกล้อง สิบ เอ็กซ์ นี่นะครับคือพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมพิมพ์ชะลูดใหญ่ เราส่งดู ความล่ำสัน โดยเฉพาะเห็นไหมครับ นี่แขนช่วง แขนกับลำคอจะปรากฏล่องหลุม ลึกประมาณพอสมควรนะครับ แล้วก็สังเกตความตึงของผิวพระเห็นไหมครับ พระกดด้วยมือก็จริง แต่พระจะมีความตึงนะครับ ผิวมีความตึงแน่น ข้อศอกลำแขนเห็นไหมครับ อ่า แขนเป็นแขนเป็นลำขึ้นไปเลยนะครับ หากโค้ง หักศอกยกขึ้นไปปิดบังใบหน้า นี่คือลำแขนเห็นไหมครับ มือที่ปิดบังใบหน้า เพื่อนๆสังเกตเห็นไหมครับ บนใบหน้าที่ว่าหน้าผากยุบ เห็นไหมครับ จุดตรงนี้เพื่อนๆต้องจดจำนะครับ รูปแบบการยุบบริเวณเศียรหน้าผากนะครับ จะเป็นประมาณนี้ บล็อก ก็แนะนำไปหลายครั้งแล้วนะครับ ว่าพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมเป็นบล็อกเบ้าประกบ จะปรากฏคลีบ รอบองค์พระ จะมีบล็อกหน้าบล็อกหลังประกบแล้วก็ปรากฏคลีบ ที่ผมส่งให้ดูตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ร่องหลุมที่ลึกประมาณพอสมควรนะครับ ตรงนี้จะมีมิติของแขนกับลำคอ นะครับ แขนที่วาดโค้ง จดจำบริเวณตรงนี้ให้ดีด้วยนะครับ ต้องมีนะครับ มีมิตินะครับ ร่องหลุมที่ลึกประมาณพอสมควร ก็คือช่วงลำแขนนะครับ ที่วาดโค้งไป เข้ารูปกับอ่าช่วงคอและบางปิดมือที่ปิดบังใบหน้า แล้วลำศอกนะครับ ช่วงแขนทิ้งศอกลงมานะครับ จำไว้นะครับ พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยม ศอกจะไม่ลดต่ำลงนะครับ จะเป็นศอกที่จะยกขึ้นนะครับ ยกขึ้น แล้วก็จะเว้นระหว่างลำตัวกับหน้าตักนะครับ จะมีช่องว่าง ระหว่างลำตัวกับหน้าตัก เห็นไหมครับ แล้วก็คลีบที่เนื้อปริออกก็จะเห็นมวลสารอยู่ด้านในนะครับ ชัดเจนนะครับ ความเก่า รักเคลือบ แดงๆนะครับ แต่องค์นี้ไม่ได้ลงรักนะครับ เป็นรักที่ว่าผสมอยู่ในเนื้อพระ แล้วก็ปริออกมาเยิ้มมานะครับ มาเคลือบผิวแล้วก็ผิวมันก็กลับ นะครับ องค์นี้พระมันผิวกลับไปเองนะครับ กลับเป็นแดงเป็นอมม่วง อมแดง อมดำ อมน้ำตาล เป็นธรรมชาติที่ดูแล้วสวยงามนะครับ ยิ่งส่องยิ่งมันนี่ครับ พระส่องเพลินนะครับ แบบไม่มีลุ้นนะครับ พระแท้ส่องด้วยตาเปล่าเลยนะครับ นี่เห็นนะครับ มีความล่ำสัน มีความชัดเจนของร่อง นะครับ เห็นไหมครับ ร่องตะเข็บนะครับ ที่วาดโค้งมานี่ คือตะเข็บที่วาดโค้งของบล็อกแม่พิมพ์ เพื่อนๆจดจำให้ดีนะครับ บล็อกแม่พิมพ์มี การ ฐานรองรับ หน้าขานะครับ ขาที่ขัดสมาธินะครับ ขาขวาทับขาซ้าย แล้วด้านล่างของขานะครับ จะมีฐานรองรับเป็นเส้นรอบของบล็อกแม่พิมพ์นะครับ นี่ครับบล็อกแม่พิมพ์ จะมีบล็อกหน้าบล็อกหลัง วิ่งรอบองค์พระนะครับ เป็นบล็อกประกบ แล้วเพื่อนๆดูนะครับ พระแท้ๆองค์จะล่ำสันเห็นไหมครับ เอวเป็นทรงกระบอกนะครับ โค้งเป็นทรงกระบอกเลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือเอวมิติของเอวตรงนี้นะครับ เพื่อนๆเห็นภาพ แต่มองไม่เห็นมิติ วันนี้มาส่องให้ดูนะครับ พระองค์นี้เคยตีพิมพ์อยู่ในหนังสือคเนพรนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า ภาพมันจะ ไม่เห็นชัดเจนแบบนี้นะครับ วันนี้ผมนำมาถ่ายคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆได้รับชมกันว่าพระของหลวงปู่เอี่ยมแท้ๆองค์จะล่ำสันเห็นไหมครับ ล่ำตั้งแต่หัวไหล่เลยนะครับ เห็นไหมครับ หัวไหล่ซ้ายหัวไหล่ขวาจะมีมิติของหัวไหล่ให้เห็น แล้วก็มิติของลำคอ เสียนที่โหนกนูนเห็นไหมครับ นี่คือความชัดเจนของแม่พิมพ์นะครับ ที่ว่าเรียกว่าพิมพ์ชลูดใหญ่ องค์ต้องล่ำสันจริงๆนะครับ พระของหลวงปู่เอี่ยมเพื่อนๆดูไว้นะครับ นี่คืออ่า คงจะเป็นครั้งเดียวนะครับ ที่ได้ถ่ายทำชัดเจน ถึงขนาดนี้นะครับ พระ แท้ ไม่สามารถนำมาถ่ายทำบ่อยๆได้นะครับ เป็นที่รักที่หวงแหนของคนในตระกูลถึงฝั่งนะครับ วันนี้ได้ มีโอกาสดีนะครับ คนตระกูลถึงฝั่งนะครับ อย่างท่านดิเรก นะครับ ท่านด็อกเตอร์ดิเรกถึงฝั่งเมตตาให้กับผมจัดทำคลิปวิดีโอ แบบชัดๆให้เพื่อนๆได้ร่วมศึกษาพระปิดตาแท้ๆของหลวงปู่เอี่ยมแห่งวัดสะพานสูง อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี แล้ววันนี้ก็นำพระองค์ที่แบบไม่ลงรัก กับลงรัก รักก็เป็นรักแดงยุคต้นเห็นไหมครับ พิมพ์ทรงเป็นพิมพ์เดียวกันนะครับ พระสององค์นี้เป็นพิมพ์เดียว อีกองค์ลงรักแดงยุคต้น เป็นรักแดงที่ได้จากประเทศจีน ส่วนอีกองค์จะเห็นพิมพ์ที่ชัดเจนนะครับ เห็นไหมครับ เห็นฝ่าเท้าการวางขาที่เฉียงขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็มาส่งกันชัดๆ นี่ ภาพนี้ส่งกันให้ชัดเลยครับ ปรับแสงไฟให้เต็มที่เลยนะครับ เพื่อนๆจะได้เห็นกันชัดๆว่าพระแท้ๆมีความล่ำสันขนาดไหน เห็นไหมครับ หน้าตัก ตรงเนี้ยจุดที่สำคัญนะครับ ที่เขาถอดพิมพ์กันยังไปไม่ได้นะครับ คือความอวบอิ่มความล่ำสันขององค์พระ พระแท้ๆจะเป็นอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ หัวไหล่ก็ล่ำสันเห็นไหมครับ แล้วก็การยกข้อศอกนะครับ ยกข้อศอก ขึ้น จะศอกไม่ค่อยทิ้งลงนะครับ ส่วนมากพระถอด พิมพ์มานะครับ จะศอกจะลดต่ำลงนะครับ ศอกจะเฉียง เยอะกว่าปกตินะครับ แล้วก็มือยกปิดบังใบหน้า แขนที่ล่ำสัน แล้วก็ท้อง ต้อง พลุยนะครับ พระแท้ๆท้องพลุยเห็นไหมครับ มีมิติของท้องที่กลมพลุยเลยนะครับ ก็คือความอวบอิ่มของพิมพ์นั่นเอง เห็นไหมครับ ปรากฏ ฝ่าเท้า เห็นไหมครับ ร่องฝ่าเท้า รูปส้นเท้าปลายเท้าชัดเจนมากนะครับ องค์ที่ ล่ำสันแบบนี้ เห็นไหมครับ ตะเข็บรอบองค์พระ พยายามส่งให้เพื่อนๆดูนะครับ ระหว่างบล็อกหน้าบล็อกหลัง เพื่อนๆจดจำนะครับ มีรอยขยื่นกันตรงไหน นั่นคือความสามารถพิเศษของท่านนะครับ ในการจดจำดูพระแท้นะครับ องค์นี้เป็นของ อ่า คนตระกูลถึงฝั่งนะครับ อย่างดอกเตอร์ดิเรกเก็บไว้เป็นมรดกของลูกหลานนะครับ ไม่คิดจำหน่ายนะครับ แล้ว เป็นโอกาสดีนะครับ ได้มาเผยแพร่เป็นวิทยาทานในการดูพระแท้ๆนะครับ เห็นไหมครับ จดจำด้วยนะครับ เศียร หน้าผากยุบ ลักษณะการยุบตัวของ เศียร มือที่ปิดบังใบหน้าก็ อวบอิ่มนะครับ นูนมีมิตินะครับ เศียรโหนกนูนนะครับ คำว่าโหนกนูน คำว่าโหนกนูนก็คือมีสูงมีต่ำมีมิติ ขององค์พระนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือ พระแท้ๆนะครับ ถึงยุคแน่นอนนะครับ เป็นพระมรดกตกทอดของคนถึงฝั่ง วันนี้ เป็นโอกาสดีนะครับ ด้วยความปลาบปลื้มยินดี ของเล็กมากมีสถานีพระเครื่องที่ได้สัมผัสพระแท้องค์จริงนะครับ ของจริงที่ไม่เปิดเผยที่ใดมาก่อนนะครับ เพราะท่านกลัว กลัวมากๆเลยครับ การเอาพระไปถอดบล็อก และทำเนื้อให้เหมือน เพื่อออกขายนะครับ นั่นท่านไม่สนับสนุนนะครับ ท่านเห็นว่า เพื่อเป็นวิทยาทานการศึกษาก็เลยอนุญาตนะครับ ให้กระผมได้จัดทำคลิปเพื่อเผยแพร่ ให้ ท่านผู้ชมนะครับ ผู้ที่ศึกษาสายวัดสะพานสูงได้ เห็นกันชัดๆนะครับว่าพระแท้ มีความล่ำสันอย่างไร เห็นไหมครับ ดูมิตินะครับ เมื่อมองจากด้านข้างจะอวบอิ่ม ไปทั้งพิมพ์ทรงนะครับ และความ แตกลานนะครับ ก็เป็นธรรมชาติเห็นไหมครับ โดยเฉพาะที่เศียรนะครับ เนื้อจะเริ่มจะปริ ลานนะครับ แล้วก็สีผิววรรณะ กลับดำคล้ำแดงนี่ขึ้นเองธรรมชาตินะครับ ตามธรรมชาติขององค์พระ แล้วก็พอถูกสัมผัสบ่อยนะครับ ถูกมือบ่อยก็จะ ผิวจะกลับมันแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่คือพระแท้ให้ศึกษากันนะครับ สวัสดีครับ